เวลาที่เราจะเกิดความไม่พอใจ ลองหายใจยาวๆ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ สติจะชัดมาก และจะมีความคุ้นเคยในการกลับมารู้อยู่กับลม แล้วก็ตื่นตัวได้เร็ว เวลาจะง่วง รู้แล้วว่า จะเริ่มโยกแล้ว จะเริ่มง่วงแล้ว หายใจยาวๆ ออกยาวๆ ตื่นตัวทันที เราเรียกว่าเลือดลมที่มันเข้าไปในกายเนี่ย เราหายใจเข้าดันลมเต็มที่จนมันดันขึ้นสมอง จนมันดันไปทั่วกาย มันทำให้กายเราตื่น ทำให้กายเราตื่น แต่วิธีนี้ไม่ได้ทำตลอดนะ เราทำในช่วงต้นๆ ถ้าใครผ่านวิธีนี้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็ผ่านไปได้ ถามว่านานแค่ไหน จบคอร์สนี้ก็ยังไม่ไม่พอนะ หายใจยาว แต่อาตมาก็คงจะอธิบายวิธีอื่นๆไปเรื่อยๆ แต่การกำหนดลมหายใจยาว ควรจะกำหนดจนกว่ากายสบาย เพราะว่ากายของเรามันจะปรับ เหมือนกับเรานั่งขัดสมาธิเนี่ย ตอนอาตมาไปอยู่สวนโมกเนี่ย นั่งขัดสมาธิเพชร ทุกวันนี้ก็นั่งได้ นั่งขัดสมาธิเพชร คือนั่งยกซ้อนกันขึ้นมา แล้วมันสบายมันไม่ปวด แล้วก็ขาก็ไม่มีส่วนไหนกระดูกส่วนไหนที่กดพื้นมาก มันเลยนั่งได้นาน หลังก็ตรง แล้วก็มือก็จับเข่า เวลามันเผลอสติจะง่วงปุ๊บ ก็ไม่ล้ม มือก็ดันเข่าไว้ก็รู้สึกตัวว่าตั้งตรง แรกๆรู้สึกปวด แต่พอนานๆไปเออสบาย สบายกว่าเรานั่งทับซ้อนกัน หรือนั่งราบเริ่มสบาย ก็นั่งได้นาน พอนั่งได้นานแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรานั่งท่าไหนก็ได้ แต่ถ้านั่งท่าขัดสมาธิเพชรเออนั่งได้นาน ทีนี้การฝึกลมนะ ตอนที่อาตมาเป็นเณรฝึกใหม่ๆ อาตมาฝึกลมหายใจเข้ายาวๆแล้วมันก็อึดอัดเหมือนกัน อึดอัดมาก แต่ฝึกได้ประมาณน่าจะเจ็ดวันหรือสิบวันนะ รู้สึกว่าถ้าฝึกลมหายใจเข้ายาวออกยาวและสมาธิจะต่อเนื่อง จะมีสติอยู่กับลมเนี่ยต่อเนื่องมาก เห็นตั้งแต่ลมเริ่มเข้าสุดแล้วก็ไหลออก เข้าสุดแล้วก็ไหลออก มีวันหนึ่งรู้สึกเหมือนกับลมหายใจเหมือนกับเรา เอาเอาลูกปิงปองหรือลูกอะไรสักอย่างมาโยนขึ้น โยนขึ้นโยนลงแล้วมันก็ติดมือเราไม่หลุดนั่นก็เป็นยางเหนียว โยนลงแล้วก็เด้งขึ้นมาที่มือเราโยนลงแล้วก็เด้งขึ้นมาที่มือเราเป็นอยู่อย่างนั้น ลืมตาขึ้นมา ก็เป็นอยู่อย่างนั้น เดิน เดินจงกรมก็เป็นอยู่อย่างนั้น ไปถามอาจารย์อาจารย์ท่านบอกว่านี่แหละ อานาปานสติมันเกิดแล้ว ก็คือจิตมันติดอยู่กับลมละคิด แต่ก็ยังรู้ลม หมายถึงว่า ความคิดมันแวบไปนิดเดียวแต่มันก็ไม่ทิ้งลม คิดไปนิดนึง รู้ลมปุ๊บกลับมาที่ลมเลย ก็เลยทำให้รู้สึกว่า จิตเนี่ยอยู่กับลมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง